สวัสดีครับผู้ชมครับ ขายบ้านนะครับที่นี่ครับบ้านหลังสีขาวสวยมีประตูมีรั้ว กั้นรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตรงนี้เขาหญ้าไว้ด้วย หญ้าเตียนสวยนะครับเขามีต้นไม้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ต้นอะไร มะยม มะม่วง มีต้นกล้วยให้กินด้วยนะครับตรงนี้ก็มี มะละกอแล้วมีต้นไม้ พืชกินได้หลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็เขามี3ห้องขนาดก็6 คูณ 9 เมตรนะครับ เป็นบ้าน เดี่ยว สวัสดีครั้งครับผู้ชมครับนี่ครับบ้านเดี่ยวสีขาวนะครับ ขนาดก็6 คูณ 9 เมตรนะครับ บ้านสีขาวสวย นี่เขาก็มี2ห้องนอนนะ แล้วก็1ห้องโถงห้องนั่งเล่น แล้วก็ด้านหลังมีห้องครัวนะครับ พักได้สะดวกสบายอากาศดีนะครับที่นี่ ไม่มีฝุ่นฟ้าสวย แล้วก็ช่วงนี้ก็มีฝนตกมา เรื่อยๆนะครับ ชุ่มฉ่ำชื่นใจนะครับเรามาดูที่ฝั่งซ้ายของบ้านกันนะครับก็มีต้นไม้ตรงนี้มี เครื่องกรองน้ำนะครับ ระบบกรองสี่ถัง แล้วก็มีแท้งน้ำ2แท้ง นะ เรามาดูด้านหลังตรงนี้เขามีกล้องวงจรปิดนะ4มุมรอบบ้านเลย นะฮะทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา สวัสดีครั้งครับผู้ชม นี่นะครับด้านหน้าบ้าน เขามีไฟ โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับกล้อง4ตัวอย่างที่บอกไว้ บ้านนี้เขาเจ้าของเขาขายที่ราคา1,990,000 บาทนะครับ